เอาล่ะครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกม ถังซาน อาร์ พี จี นะทุกคน เออ เพจ Mangpor บริการเติมเกมมือถือราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เกนชินอิมแพค ฮ่องไคสตาร์เรลเซนเลสเซนซีโร่ วอเทอริงเวฟและเกมอื่นๆอีกมากมายสนใจติดต่อเติมเกม สแกน คิว อาร์ Code หรือ แอดไลน์ Mangpor Shop มีแอดด้วยนะ ร้านเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับตัวละครใหม่ที่ คาดไม่ถึงจริงๆ นั่นก็คือตัวละครอย่างเสี่ยวอู่อาชูล่านะทุกคน เออ ก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เออ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย นี่เลยโห เป็นเสี่ยวอู่ที่แบบว่าถืออะไรวะเนี่ย ถือดาบเนาะ ถือดาบที่แบบว่าจับสองมือนะ อ่า แล้วก็เป็น skin ใหม่ของนางนะ อ่ะ skin นี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะ เนี่ยจะเป็นไอ skin ตอนที่นั่งชิงช้าอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้ นี่นี่ อ่ะดู cutscene ก่อนนี่ ปับปับ ปั๊มโอ้โหเหมือนจะเป็นตัวโจมตีแบบแถวหน้าเนาะ โห ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลย เฮ้ย แต่ทำไม art นี่ผมรู้สึกว่าดาบอาชูราแม่งโคตรยาวเลยวะ อ่ะเดี๋ยวดูตัวนางหน่อยอ่าตัวนางจะเป็นตัวนี้นะวิ แล้วเหมือนว่าอันนี้ด้วยทุกคน นี่ อันนี้เป็นตัวละครปริศนาเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันเป็นตัวละครปริศนาที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตอะ เอาวะเอาวะ อันนี้เป็นทีมเนาะ เป็นทีมแล้วก็อันนี้เป็นอะไร อันนี้วงแหวนนะ วงแหวนใส่เป็นพวกจิ้งจอกได้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะลองแปล skill ดูคร่าวๆกันแล้วกันนะ อ่า ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้มันเป็นเพียงแค่การแปลคร่าวๆนะ ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ เอ้ย แต่เห็น art อย่างนี้แล้วผมรู้สึกว่า แบบว่านางดูร้ายกาจมากเลยอะ เออ อ่า เริ่มจาก skill นี้ก่อนนะ เป็น skill ติดตัวเนาะ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ skill ติดตัวเลยต้องบอกว่ามันเป็น skill ของทีมอะ มันสามารถเลือก skill นี้ได้เนาะ ก็คือเมื่อคุณกำลังจะพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกนะ เวลาและพื้นที่ย้อนกลับจะถูกกระตุ้นเนาะ จะเป็นการย้อนเวลาสถานที่พลิกกลับของความพ่ายแพ้ และสุขภาพของตัวเองกลับคืนสู่สภาพที่สมบูรณ์ อ่า มันเหมือนเป็น skill ที่แบบว่าช่วยในการตายเกิดอะนะ อ่า ชื่อ ชื่อ skill ก็คืออาณา อาณาจักรชูล่านะทุกคน อ่า หรืออาณาเขตชูล่านั่นเอง มันน่าจะเหมือนกับอาถังซาน ไอสัพยุทธวิญญาจารย์เลยที่แบบว่ามีตายเกิดก็คือ ก็คือแบบตายปุ๊บมันน่าจะเกิดใหม่ได้รอบหนึ่งอะมั้ง อันนี้ อันนี้มันน่าจะหมายถึงว่าตัวตัวนางนะ มันไม่น่าจะหมายถึงเพื่อนร่วมทีมเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่นี่ทุกคนอันนี้อันนี้มันเป็นอาณาเขตนี่ ทักษะโดเมนเอ้ยใช่ใช่ใช่ตัวนี้มันเป็นอาณาเขตเว้ยทุกคน โอ้เฮ้ยอันนี้มันเป็น skill ใหม่เลยนะ แต่ต้องแต่ต้องสามดาวแดงนะ เนี่ยเนี่ยมันมันต้องสามดาวแดงนะมันจะถึงใช้อาณาเขตนี้ได้เฮ้ยเจ๋งเจ๋งจริงๆอันนี้เป็น skill ติดตัว อ่ะต้องขอโทษด้วยตะกี้ผมแปลผิด แสดงว่าตัวนี้ตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะโอเคอ่ะเริ่มจาก skill ติดตัวนะอันนี้ก็คือ skill เลือกนั่นแหละ ก็คือ เลือดพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันของวิญญาจารย์ของพวกเราทั้งหมดบวก แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็สร้างความเสียหายปรมาจารย์ ของเราเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรและลดการ และลดความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับ damage เบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองโอ้โห เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าเก่งแน่นอนตัวนี้เพราะว่ามี skill เขตแดนตัวแรกของเกม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill นี้กันดีกว่า skill นี้ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรนะอ่ะ สร้างความเสียหายการโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแก่ศัตรูไม่มีอะไร ส่วนตัวนี้ก็คืออ่า skill ตัดศีรษะ อ่าละเว้นการป้องกันเนาะ แล้วก็ลดความเสียหายแล้วก็หลีกเลี่ยง การตายหรือโล่และบล็อกเข้าศัตรูเนาะ การแบ่งปันความเสียหายการต้านทานความเสียหาย อืม อ๋อมันเหมือนมันจะแรงตามเลือดปะเนี่ย มันมันบอกว่าอันนี้นะ เออเมื่อขีดจำกัดสูงสุดของพลังชีวิตของเสี่ยวอู่ อ่าเสี่ยวอู่สิบเท่าเอฟเฟกต์ข้างต้นจะเปลี่ยนไปเป็นสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของขีดจำกัดพลังชีวิตสูงสุดของเสี่ยวอู่อาชูล่าจะสร้างเป็นความเสียหายจริงนะอืมอันนี้เท่าที่ผมแปลดูมันเหมือนว่ามันแรงตาม เอช พี ของเสี่ยวอู่เลย เออแต่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแปลกนะที่แบบว่าแรงตาม เอช พี ส่วน skill นี้ก็คือโอกาสในการติด critical นะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากติดแล้วก็จะถูกตัดออกนะก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันน่าจะทวีคูณเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ดู ultimate skill ultimate ก็คือใช้สามแต้มเนาะก็คือสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่อยู่แถวหน้าเนาะ สร้างความเสียหายสองขั้นแก่ศัตรูเป้าหมาย อ่าแล้วก็ อืม มันมันเหมือนมันจะเขียนเอาไว้ว่าอ่า ถ้าทำ damage กับศัตรูที่แบบว่ามีพลังชีวิตต่ำต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยตรงได้มันจะทำ damage แรงขึ้นนะนะ อ่าถ้าเกิดว่าศัตรูมีเลือดน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะนะเอ้ยลงลงลงไปดิ ขึ้นไปอะไร อ่าแล้วก็มีอันนี้ อ่าความเสี่ยงสุดท้ายลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับอันนี้ อ่าเพิ่มความเสียหายสุดท้ายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าติดแล้วก็เอาออกเหมือนกัน ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็น skill เดิม skill ก็คือแรงตาม เอช พี เหมือนเดิมเนาะ ส่วนอันนี้เป็น passive อ่า passive ขอดูหน่อย อืม เมื่ออยู่ในสถานะ จิตวิญญาณการต่อสู้การโจมตีจะถูกกระตุ้นเนาะ อ๋อ เอ้ยอันนี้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 มันแปลแปลไม่ได้วะมันแปลออกมางงมากเลย ก็คือรู้แค่ว่าหลังจากที่มันเปิดเปิดกายแท้เปิดเปิดวิญญาณยุทธแล้วก็คือ มันมีโอกาสฆ่าศัตรูโดยที่ไม่สนว่าศัตรูจะเลือดเลือดเลือดเหลือเยอะเท่าไหร่ด้วยนะแต่ว่าโอกาสติดมันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง มันมันน่าจะใช้ยากอยู่อันเนี้ย อ่ะที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ ประเดี๋ยวเราลองไปสุ่มกัน ก็ก่อนที่ไปสุ่มก็รับของฟรีตรงนี้ด้วยนี่ แล้วก็อืม อ่าแลกฟรีตรงนี้ สามสิบ เอาป่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแวะแวะไปสุ่มอันนี้ด้วยเลยแวะไปสุ่มอาวุธด้วยเลยนะถ้าเกิดว่าได้ได้ตัวมาก่อนนะ ไปเลยสิบโลแรก สรุปง่ายๆก็คือตัวตัวนี้มันมันจะแรงตาม เอช พี แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถตายเกิดได้ถ้าเกิดว่าเรา อัพนางถึงสามดาวแดงนะอ่ะมันจะมีเขตแดนเป็นของตัวเองเลย แล้วผมคิดว่าตัวในอนาคตก็น่าจะมีเขตแดนมาเรื่อยๆเหมือนกัน เกลือว่ะ ไป อ่าโอเคออกก่อนออกก่อน เอามาละเรามาดูกันว่าใช่หรือเปล่านะ สำหรับเซอูอาชูล่า
只有六翼天使
โอเคได้ตาหลิวว่ะ
才能给整个世界带来。
ทำไมถึงเป็นงั้นไปวะอ่าเราเรามีการันตีอีกรอบหนึ่งอะเดี๋ยวเราลองดูอ่ะรอบรอบนี้มันจะการันตีมันน่าจะการันตีเลยปะ ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่ามันหลุดเหล็กไปรอบหนึ่งละ แต่อย่างน้อยเราเราควรจะสอยมาก่อนหนึ่งตัว โอเคยี่สิบโลผ่านไปยังเกลืออยู่ โอ้โหลึกว่ะ รอบนี้ลึกรอบนี้ลึก รอบนี้น่าจะได้ละ
Douluo Dalu
Douluo Dalu
还有很多未知奇。
我叫小五，跳舞的舞，
โอเค ได้ทั้งทั้งทั้งถังซานทั้งเซียวอูเลย
你又是哪里来的？
啊，只要是来好，小伙子，好。虽然武魂是毒，御之一族族长。
即使落入无间地狱，我也会与你生死同行。
ได้เรียบร้อยละ เดี๋ยวโอ้โหออกตัวสุดท้ายด้วยเลย เฮ้ยแล้วเหมือนเหมือนเหมือนมันเป็นตัวสีแดงป่ะนะ ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมขอดูดูให้มันชัวร์ก่อนนะ โอ้ทุกคน มันเป็นตัวสีแดงเว้ยทุกคน โอ้อย่างนี้นี่เอง ก็คือมันก็คือมันเป็นตัวละครที่ระระดับสูงกว่าตัวพวกนี้นะไอตัวพวกนี้มันจะเป็นแค่สีทองเนาะแต่ว่าตัวนี้มันตัวสีแดงเลยโอ้อย่างนี้นี่เอง ตัวนี้นี่เป็นเมตาแน่นอน แล้วก็นี่เลยทุกคน วิญญาณยุทธของแกก็เป็นสีแดงด้วยนะเนี่ยเห็นปะโอ้โห ตัวสีแดงตัวแรกของเกมว่ะ เอาปะเดี๋ยวเราไปสุ่มไก่แท้ฮะของนางกัน ไม่ใช่ไก่แท้ดิต้องเรียกว่าวิญญาณยุทธของนางเนาะ ก็เป็นกระต่าย โอ้ยผมหลุดเลทว่ะ ได้กระบี่มา ไม่เป็นไรผมสุ่มต่อ สุ่มจนกว่าจะได้อะ โอเคผมได้มาละ อุ้ยเป็นกระต่ายตัวสีแดงอะน่ารักว่ะ เอ๊ะสุ่มสุ่มสุ่มต่ออีกดีกว่า รู้สึกว่าตัวตัวนี้มันควรจะมีสักสองอันอะสองไฟลุงมะ โอเคได้ละพอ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  อ่าหลังจากที่ผมส่งมาแล้วนะ ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะใส่แทน อืม ผมคิดว่าตัวเนี้ย ผมน่าจะใส่แทนต้าหลิวนะ เพราะว่า ผมคิดว่าต้าหลิวมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะถ้าเทียบกับเสี่ยวอูนะ
间地狱，我也会与你生死同行。
อ่า แต่จริงๆใส่แทนถังเฉินก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าใส่จะใส่ถังเฉินเล่นคู่กับอันนี้ไปเลย เล่นคู่กับเสี่ยวอูไปเลย มันน่าจะ work กว่าเนาะ นี่แล้วก็ใส่วิญญาณยุทธให้แกด้วย แล้วก็นี่เป็น skin อ่ะ skin นี่ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเนาะ เดี๋ยวมันทดลองเล่นได้ด้วยเนาะนี่
善恶，
อือหือ
众生罪孽，红莲业火。
เอาว่ะ นี่จะเป็น skin ตอนเปิดวิญญาณยุทธเนาะ เอ้ยแต่ผมชอบชอบ skin เอยชอบร่างนี้มากกว่าว่ะเออผมผมใช้รูปร่างนี้ไปเลยก็แล้วกันเนาะเพราะรูปร่างนี้ผมรู้สึกว่าโอเคกว่า แล้วก็อัพอัพดาวด้วยนี่ขึ้นไปเป็นสองดาว แต่ในอนาคตอาจจะทำขึ้นห้าดาวให้ก็ได้อะนะอนาคตอะนะ ก็ยังไงก็เดี๋ยว ไลฟ์ไอคลิปคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายเจนี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ